มา บวิดบวิดว้ายบ่เห็นอะไรบัดนี้เดี๋ยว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 แป๊บนึง จับเด้อลูกเลยจับเบิ่งเด้อจับของป้าเด้อ
ไปแต่ปักทับเอ้ย
เขาคือบ่ไปเนาะ
ไปพูดแล้วก็แล้วเรื่อง
อันนี้ รถจมเลย
ที่ว่ามันสิไล่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแนวกินเขาออกก่อน
ปูหรือยังไม่
จบจบจบ
จะเป็นลม
เอาสู้เขาบัดนี้
เกิบก็ได้
ดีดีทอเจ้าบอลลบน้ำกี่เนี่ยเบิ่งมาขอสิซุ
รถตุบ
เจ้าบ่ได้เจ็บบ่
ตุบุจี
บ่บ่ได้เก็บน้ำมันมันเทยมันเนาะ
จีจมบุ น่าจับรถไปได้แล้ว
ลำบากลำบนเนาะ
ใช้
รถ
ทาง
ลูกไหม
จะมา
ลานกูจับกล้อง
เห็นอยู่
มองในป่านะเนี่ยนี่จับแบบนี้จับแบบนี้นี่นี่จับแบบนี้ให้เห็นแม่น้อยเด้อ โดยแบบนั้นแหละบ่บ่
รถมา
เรียบร้อยบัดนี้เฮาสิไปได้บ่ ฮึบ แล้วก็โค้งมาพี่ผู้ละ เบิ่งเบิ่งข่อยขับเอาอีก ใช้ได้บ่ ต้องงัดบ่ฮะ ไปนี่มันสิบ่ค่าบ่อยู่นี่นะ
ขาแหละไปต้องเราต้องไปทางนี้เนาะ
ฮะ ที่ว่าเพิ่นสิไปได้เนาะ ใช้ได้บ่
ต้องปิดก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ย
ใช่
หนทางอะ
เนาะ
ยอมแต่แบบนี้นะเฮานะ
สิไปสิมาเนาะมื้ออื่นสิกล้ามาอยู่บ่
ต้องไปทางนั้น
โดยโดยท่าก่อนแป๊บนึงบูรานก็เอิ้นอยู่พู มาทางนี้บ่ ฮึบ ลึกลึกลึก ฮึบ ได้บ่ โอ้ยเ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 ออเลยเลย โอ้ มา บวิดบวิดว้ายบ่เห็นอะไรบัดนี้เดี๋ยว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 แป๊บนึง
นี่กูจะ
โอ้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 จังหมักมูหมักแตง เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าบิดได้ปะอย่าบิดได้ปะ ไว้
เดี๋ยว
ไว้ในน้ำมันก็
พอเอาขึ้นมาได้แล้วป้าหาเกิบอ่ะ ใช่เห็นบ่ อันนี้นี่เด้
น้ำมันออกมาละลายเนาะ
ว่ามันก็ต้องย่อยอยู่แล้วรถฮาลม
แม่นุ่นบอกนั่นต่อยไปจอน
อืมนนนนบอกนะถอยไปก่อนเพิ่นน่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว เพิ่นน่ะสัญญาเนี่ย อย่าให้มีหน้าขับรถ ดีแล้วบ่เป็นหยังว่าไปเอาอันนั้นก่อนเนาะบ่ไปเอาถุงก่อน
โอ้ย บ่เขานั่นเลย
มันพลาด
นี่
เฮ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
ไปตอนนั้นก็วิทย์แล้วเนาะ
เฮ้ยตะเก้าเพิ่นก็ขับได้อยู่ตะเก้ากะ
ว่ามันอันไหนมีหน้ามันฉุนั่นเป็นไหนเจ้านั่นครับ
มันไปไปล่างแข้งล่างขา โอ้ เนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งหอยไว้นี่ก่อน ไปไปไปหาล่างก่อน ดีท่อว่าแบบว่าโง่ยลงหนนะแบบว่าดีท่อบ่เจ็บ เข่าเลินเนาะผู้ไข้กลัว
เนี่ยว่าเขาบนนั่นอยู่เว้นอยู่นั่นอยู่ยังเต็มมาพี่
ที่ว่าเพิ่นสิไปได้สิเราเห็นทางป้าเพิ่น มาโดดเอ้าไปได้บ่ตัวไปได้ก็ไปตัว เนี่ยบัดโง่ยว่าพลาดโง่ยอยู่นี่ เบิ่งไปนั่งเงินแข้งขาก่อนเด้อตู้เด้อ
แล้วแล้ว
เอา ล้างล้าง บ่ล้างบ่ได้แล้วมันพลาด เพิ่นก็เปื้อนอยู่บ่คืออยากลง ตอนงัดรถกะ <laughs> ตอนงัดรถกะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นตอนงัดรถ เพราะตอนแรกก็นึกว่าทายทางขี้ตมซื่อๆบ่คาดคิดว่าเพิ่นสิล้มซะหรอก
เขาขึงบ่แพ้บ่หรือว่าอะไรเนาะ
บ่บ่มันต่ำกันกับอันไอ้นะ ต่ำกันกับไอ้
หัวเนาะ
หัว
หัวมันนั่น มันจีเกิน บ่ไปได้ทางนี้บัดนี้ เขาตรงใต้คันหน้าเรานี่เนาะ
แม่นเฮาต้องมาพี่เฮาต้องมาเดินนะพี่
ตัวทั่วแล้วนะพี่เนาะ
ง่ายอยู่ มาย่างง่ายกว่าหันอยู่
แม่น
ไปจ้องไปพุ่นเราจะจ้อง
ป้าบ่เคยล่มแบบนี้แม่นุ่นครั้งแรก
ครั้งแรกบ่
แม่เอ้ย
ย่านเลยเหรอ แบบข่อยล่มน้ำไผ่หน้าสุนั่นเลย
มือจนสั่นเนาะ
ไปพุ่นเราจะจ้องไปพี่
เออโนนเบาเห็นบ่ลูกบ่ แล้วเบามันก็บ่ทันนะลูกเอ้ยมันล่มเลยเนาะ
คงบ่ได้ลูก คงบ่ได้นั่นน่ะ เอ๊ะ
ใครแน่แต่ว่าบ่ได้เจ็บบ่บ่ได้เจ็บ
บ่บ่ได้เจ็บ
อายุเปื้อนจริงๆ
มีแต่นั่นแหละ
แล้วเพิ่นโหลดหนีเด้
แม่นโดดหนี้
ข่อยนะยันอาญาลง
<laughs> ไปต่อวันนี้เบิ่งละมันก่อนเรือหลายบ่เนาะ โอ้ยน้องพี่น้อง มือจนสั่นนะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคนเด้อเนาะ เราฟังไทยว่าฟังลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ ส่อง บ่มันเป็นอย่างดอกมันเป็นบอนนี่ดอกแม่เอ้ย
โย่ป้าโลดได้ลมมันแล้วเนี่ย
อ่ามีแต่ขี้ดินเนาะ
ยาหรอกเรียกคนหนูเป็นยัง
เป็นอย่างดอกคนนะ <laughs> สบายดีแม่
อืมสบายดีลมลมใช่แล้ว
เป็นอะไร <laughs> บ่เห็นลูกไผ่ลม
เนาะเนาะ ลม น้ำมันหมดแล้วแจ๊ก
บ่บ่หมดดอก ลูกไผ่บ่
เดี๋ยวอันอันดู
มันต้องแบบนั้นอยู่แล้ว ใช่นะคุณแหนมเนี่ย
เลยได้
โอ้เต็มถังคือเก่าอะ
นี่เด้อป้า
เป็นห่วงน้ำมันวะ
ระวังเด้อให้แม่บังคับเด้อ
บ่เป็นหยัง อันนี้มัน
มันยากเลย
หัวซื้อๆอันนี้นะ
มันแบบมันดันกันกับมันหัวเด้
แม่น กับหัวดีนะบ่เอาหัวจะไปนำ
มันดันกันกับหัวละทางกันยากเลยเนาะ
เนี่ยพี่น้องระวังเด้อนี่
ได้อยู่หรอกเฮาค่าปิ่นโตอยู่เนาะ
เดี๋ยวสิไปล้างอยู่พู แม่นเดี๋ยวสิไปล้างอยู่พุ่น พระเอกหน่อยเฮาบ่ยอมอะ
อันที่เข่าเฮาที่
อย่าหรอก
เป็นหยัง
อย่าหรอก
ได้อยู่หรอกมันอยู่ข้างในพุ่นเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิไปล้างอยู่พุ่นดอก
แม่เอ้ย
โดยบ่ไปได้ลูกยันพนาด
มามามา
ไปพุ่นแม่จง
มื้ออื่นป้าบ่โค้งดอกอยู่นี่นะพุ่นป้าสิไปทางพุ่นแล้วมื้ออื่น <laughs> ลานก็กอดแอว
เยอะเนาะพากันล่มลง
ดีเด้อบ้านลุงเลยเนาะ
โดย สบายดี
เอ้ย
ครับ
ป้า
โดย
ตั้งนั้นมีตัวน้ำเลยตั้งนั้น้
โอ โดยโดยไปไปไป
ทางนั้นมีท่วมน้ำ
ไปเฮาเดินทางต่อ
ไป ได้อยู่บ่
ได้อยู่
ไปใส่
ไปขึ้นไปนี่
นั่งข้างหลังเลย
นุ่นนั่งทางดัง
ได้
โดยนั่งทางดังลูก
มันอยากเพื่อน
นุ่นนั่งทางดัง ได้อยู่หรอกเนาะ
นั่งตั้งหน้าจะได้
โอ้ยเห็นเป็นกระป่าหนักหนา
<laughs> นั่งทางหลังลูก นั่งทางหลังนี่
อ่ะมา
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่าเบิ่งแม่ย่อขึ้นมา
ย่านบ่
แม่เอาจมนั่น
อึบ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 เอออึบอึบ
เดี๋ยวสิไปล้างอยู่พุ่นอายคนได้ ไปเอากดกดว่าไปขึ้นไป
ใครอยู่แต่ว่าบ่มี ขึ้นได้บ่
โดย
เอาไปซะ เมื่อก่อนนะตู้เด้อ
ไปตั้งได้อ่ะ
ระวังแน่ระวังแน่
ว่าระวังอยู่หากง่อยลงบาทเดียว
หน่อยต้องมาเดียว
ใครแน่แต่ว่ามันแบบว่ามันค่อยล่มไหวลงมานะ
ถ้าตั้งตั้งนั้น
ผู้ล่มกับปะปึงเลย
เป็นยังเขาบ่ได้เจ็บเลยพี่น้อง
บ่ได้เจ็บเนาะใครอยู่
ทางมันยากแห้งเลยนะ ไปมา
เนี่ย
ยามผลเนาะมันหลดโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ฝนตกแห้งกับ
แต่ว่าทางอันนี้นะมันเป็นแบบว่า
เอ้ยแม่เอ้ยฝนตกแห้งกับแม่
อันนั้นเนาะ เวลาฝนตกแล้วมันมีรถน้ำอยู่หั่น
แม่น ฝนฝนตกปึ๊บแล้วอยู่โลดน้ำอยู่นี่นะมันสิแบบมันเป็นดินแบบว่า
แม่น
อมน้ำอะนะ
แม่น
จะบังเลย
ฮะ
จะบังน้ำท่วมเลย
บางไผน่ะ
ระวังน้ำ
น้ำท่วมบ่ บ่มีน้ำนะทีเดียว
ไปใต้ครัวบ่คือว่าลงห้วย ลง
ใช้ขัวเอาก็ได้
ฮะลงลงห้วยพี่ง่ายกว่าบ่จ๊ะ
ฮะ มันไปบ่ได้เด้
ใช่ไหม แม่นบ่
แม่น
ฉันว่ายังคือเห็นห้อยรถเขาเจ้าอยู่
บอก
หาลงมาจ้ะลูก
อ่ะลงมาฮะนั่นหน่อย
อึบหนึ่งสองสามอึบ
ไปขัวก่อนบัดนี้
เออ ได้บ่ปะ
แต่ว่าป่านู่นเบอร์ถึงกัน
ตำกล้าว่าบ่ได้เลยลงห้องลงไปหยังปะ ลงห้องอะไรย่างลงไปเบิ่งห้องก่อน ยันว่ามันนั่นนั่นหนนะกลัวนะ หน้าห้องก็ได้อยู่ห้องก็ เคยไต่อยู่บ่ อันนู้นอย่า อุ้ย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  ว้าย เฮ้ย
นี่นุ่นใจมือเลย
โดยโดยไปลงไป
แม่เอ้ย
โอ้ยบาดเสียวน้ำ
แม่นุ่นใจอันนั้นนี่ยังไงเนี่ย
ถ้าว่ามีห้าวสิบ่บาดเสียวปานใด เจ้าเคยไต่อยู่บ่
บ่เคย
ครั้งแรกโอ้กล้าแท้
ครั้งแรก
ข่อยยังว่าจะมานั่นว่าสิไต่ให้ว่ะ
บ่ปานใดอันนี้นะบ่ปานใดอันนี้ค่ะ เพราะว่า ล่นก็โตดน้ำเลยนะ
โฉ นั่นดีรอเนาะพี่น้องโอ้ยจะเป็นลำบากอีหลีทางเมือ
เออ สู่ชีวิตอีหลีนี่นะ เด้อกลมเด้อ ไปเด้อระวังเด้อ
เออไปไป แต่ว่าทางห้วยพุ่นกะมันก็พอไปได้อยู่
แต่ว่าขี้ตมบอลหน้ายาหาแล้ว เนาะ
อืมบ่หันน่ะยากอีหลี
แม่ มีน้ำมากบ่เอาเนาะ มีน้ำมาเนาะ
ได้บ่ทำมานั่นเดี๋ยวข่อยขับก็ได้เป็นผู้ขับก็ได้ อึบอึบอึบ
ไม่เป็นไร
โอ้ดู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  ข่อยระวาเสีย
มันเป็นหยัง
ข่อยระวาเสียว
แม่เอ้ยไปใช่น่ะ
เมื่อบ้านลูกเมื่อทางนี้อ่า
แม่ว่า
ข่อยว่าเมื่อทางขัวอันทางบ้านพุ่นกับเมื่อทางนี้ก็พอปานกัน <laughs> ยากคือกัน
แม่
แม่
เนาะ
เออตู้
ต้องอย่างตัวนั้นแหละ
แม่ป้า
ตอนนี้ก็ยัง
ป้าเอ้ย
น้อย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 
ป้า
น้อย
ป้า
น้อย
ป้าเมื่อยเฮ็ดได้ไรบัดนี้
ฝ่ามืออะไรเห็นอะไร โอ้ลูกจิตเจ้าได้สิหายเห็นรถเราล้มอ่ะ
<laughs> เราบ่ให้ดอกเนาะว่าแต่คนบ่เป็นหยัง
เนาะ ล้างบ่ล้างบ่
อ่าล้างก็ได้ล้าง
เนาะ
อ่าล้างจักหน่อย
ล้าง ล้างเขาก่อน
อ่าล้างข้าวล้างน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
อายคนได้เนาะ
อ่า มาลาน อ่ามาลานที่สามพี่น้องเอ้ยนนยางตามหลังแม่เด้อลูกเด้อ ตอนแรกว่าสิขับเปลี่ยนเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ขับ เพิ่นก็อยากลองเบิ่งโอ้ยบาดเสียวตอนเพิ่นไต่ครัวก็พอแล้ว ก็นึกว่าเพิ่นเคยไต่พี่น้องเอ้ย เอ๊บเอ๊บระวังเด้อ ไม่ใช่ลูกได้บ่ เอาไปย่างก่อนแม่ลูก ย่างก่อนแม่
แม่จังเลยนะ
อันนี้ลูก
แม่อุ้มบ่
พี่ลูก มาแม่ นี่เด้จานบ่
ไปตรงนี้เลย
มาแม่ โดยโดย อืม ทางนี้ก็เมื่อมาเมื่อเช้านี้สบายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มันมายากตอนแรงเนาะฝนตก ได้บ่ได้ดอกตัวน้อย บ่ขัวนี่ยังว่ามันมีไม้แป้นหลายอันเนาะ ขัวอันนั้นโดน
มันมีบอลมันบอลนั่นนำแน่เนาะ
อืม
บัตรตัวนั้นติ เขียนนะ
<sighs> เป็นได้ได
สังเกตต่อ ไปไปเจ้าคำ
บิดลานยากแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
ป้าบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มีแต่ทางนั่นแหละทางบนหน้าแล้วก็บนนี่ ช่องบอลเนาะ
บองบองห่วยหันบองอันน่ะบองเจ้าไตขัวแล้วค่อยก็บ่จักว่าเจ้าไตบ่เป็นโอ้ยเนาะฉันพากันลงมาทางห่วยพี่ก็
แม่น บายบายอันนี้บาย
ดีเอาบิดไปแล้วบิดไปแล้วบ่อื่นสิกล้ามาอยู่เขาว่ายังบ่มาหรอกว่าทางนี้
แม่น ยันมาทางนั้นแล้วติ
เออมาทางบ้านพุ่นก็
แม่น
พอปันการยากพอปันการหลายล้านคือกันอันนั้นก็ได้พี่น้องเอ้ย หากข่อยบ่ได้ขี่บ่ได้ขี่ขัวหลายมื้อเลยได้หากะขี่ค่าผลยุดตก สามสี่มื้อนี่ ขี่รถนะตะกี้ก็ย่างเอา
เก็บแล้วลูกเด้อนะ
ฮะ
ซี่ขึ้นลูกซี่ขึ้น
แม่ตั้งนั้นน้ำไหลตั้งนั้นล่ะ
โดย
แม่ตั้งนี้น้ำไหลแห้งเลยตั้งนี้นะแม่
คนบ่เจ็บ
แม่นดีทอคนบ่เจ็บยังว่าง่อยลงรถป้ามีนาเพิ่น
เด้อ
อันกระโดดออกเลย
บ่ทันจับกล้องให้ลานจับจอ เป็นอะไรรู้สึกอะไรป่าขับรถนะนุ่นน้อย
เป็นได้รู้สึกปลอดภัยอยู่บ่ป้าขับรถ
แม่รถล่ม
ย่านบ่
รถล้ม
แม่รถล่มบาดเดียวจ้ะแม่ แม่เอ้ย
โดย
รถล่มบาดเดียวจ้ะแม่
โดย
แม่แม่เอ้ยรถล่มบาดเดียวจ้ะแม่
โดยบาดเสียวลูกบาดเสียวกับป้าก็เออมันทางมัน
เที่ยวบ่
แม่อย่าหัวแม่จ้ะ
ยากเลย เอาอย่าหัว น้ำบ่หัวดอก
แม่อย่าหัวแม่จ๋าอันที่นี่ชื่อหัวจ้ะ
เออ
บ่หัวบ่หัวมันบาดเสียวเนาะ
เดี๋ยวดิ
ปลอดภัยแล้วก็หัวได้แล้วบาด
ไป
ความนั่นโดนหน้ายุ่งไป
อย่าง
ใครแน่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยซ้ำๆนี่มันก็โอเคอยู่ทางอ่ะมันก็บ่ได้ว่า
ไปก็บ่ได้มาเฮิงเลยนะแต่มาก็
ยากพอบันไดดอกพี่น้อง
มาก็บ่ค่อยได้ขับรถออกไปหน้าดอก
มีแต่เบาจิตแม่นว่า
น้อย แม่น นี่ล่ะเพิ่นบ่อยากให้มาผู้เดียว
แม่นอย่ารถล้มรถหยังเนาะ
แม่น
บัดคือข่อยบัดมือแข็งกว่านี้อยู่ได้
แม่ แม่ตั้งนั้นเปิ้นจุดน้ำลายได้ตั้งนั้นน่ะ
อ่า อ่าขับดูได้ข่อยขับดูอยู่โดย
แต่ตั้งนั้นน้ำลาย
โอ้ข่อยหัวใจว่าว่าผมจะไต่ครัว เพราะว่าเอ้าลงไปทางนี้เป็นหยัง เออลงทางข้อยนะว่าบ่ครัวเพิ่นก็เป็นแบบอันเอ็นเอ็นเนาะ
แม่
แบบเอ็นเอ็นหน่อยนึงนะ
ประเด็นแน่ค่ะ
แต่ก็บ่มีห้าวข้างเหนือนะมันก็เลยแบบเฮ็ดเป็นตาย้าน เอาบัดนี้ไปพบพ้อกันอยู่เฮือนพุ่นละบัดนี้พี่น้องเอ้ย